ในการปล่อยตัวสนาม จักรยานชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 4 นะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎ ราชกุมารครับเป็นหน้าของผมในวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทางสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยครับที่ให้เกียรติจังหวัดพะเยาเราเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันเป็นการส่งเสริมนะครับให้เยาวชนของจังหวัดพะเยานะครับได้เห็น
343ครับพะเยาขยับรถของท่านด่วนครับจอดปิดจุดครับน้องๆนักกีฬาพร้อมครับ อวยพรให้นักกีฬาทุกท่านโชคดีในการแข่งขันครับ ระหว่างปีเตอร์พอลลี่ครับและระวังครับ ระวังนะครับ ไม่เป็นไรครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาผมหน่อยครับเขาเป็นนักสู้ ล้มแล้วลุก
เร็ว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  ตามถูแล้วตามถูแล้วเร็วเร็วเร็ว มันหนองลำไปมันจะถึงเทศเลยไหม